โอเค วันนี้ก็จะมาสู้ตามคำสัญญาไว้นะกุปปี้เลยกันเด้ในร่างของมักแมน มา
ลุยกันเลย
เดี๋ยวไป
ไป
เรื่องไปนะ มากลับมาดูกับเจ้ากุปปี้เลยกันเด้ ไปเลยมาแดงกัน
ไม่ใช่
เราจะต้องยิงมาใช้ปืนนี้พุ่ง ใช้ปืนนี้เอาไปเปิดปุ่มนี้ หมอบพุ่งแล้วก็หมอบอย่ายิงไป ง่ายๆ พุ่งนี้ ยิง
โอ้
ยิง พุ่ง โอ้โห สองชีวิตไปเลย เปิดยังไม่ได้การ์ดเดี๋ยว
หนึ่งสอง
หนึ่งชีวิตแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
พุ่ง ยิง
สี่
ไปเรื่อยๆ
ถ้ากระโดดสี่ครั้งมันจะบูบ
พุ่งไป ก็ต้องสู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกระโดดไป พุ่งไป ยิง
หนึ่ง
เปิดไป ไปอะไร มาดิไปแพรรี่อะมันจะขยายแล้วมันตัวยักษ์ ว่าแล้ว ยิงก่อน โยนนี่ไปซะ ดูได้เป็นคิดดูไหมที่ได้เป็นมักแมน แต่น่าเกลียดกับการเป็นยักษ์เนี่ย เมื่อกี้พารี่ได้ครบเลย มาโลก่อน โดดไปเรื่อยไม่ใช่นวมโอเคใช้ละ เปลี่ยนปืนอ่ะเฮ้ย คือมันรู้นะว่ามันจะปล่อยนวมไปไหน แต่ยิงก็ยิงไกลไว้เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้แหละเปิดไป พุ่ง เปิด รับนี่ไป มันแค่ร่างยักษ์มันไม่ได้น่ากลัว แค่เกิดคำถามขึ้นมาในการเป็นร่างยักษ์เพื่อ ทำอะไรด้วยอ่ะเมื่อกี้มันมีผมให้แพรรี่เป็นคำถามอ่ะ โอเคโดด พุ่งไป ร่างยักษ์มันจะตัวใหญ่ต้อง ถ้ามูนจะง่ายกว่า มือแล้วมันจะกลายเป็นหลุมศพมันจะได้จะกลายเป็นหลุมศพ เราใช้มือ เมื่อกี้จะการฆ่าตัวตาย งงใช่ไหมงง พุ่ง พุ่ง ที่ในเกมจริงหลุมศพมันใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่กว่านี้ โอ้หลบ หลบไม่โดน ตัวเตี้ยภาคหลักแกตัวใหญ่มาก ภาคตัวเล็กแค่นี้ มันก็ไม่เซนนะ นี่ อึ๊บ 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 โหรอดอยู่ ฮึบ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  เก็บมือเลยฮึบ โอ้ยยิงไปเอ้ยหลบไปอยู่ ว้าอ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 าฮะกุปปี้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก เออ ว้าวชนะไวมาก ใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่บอกเวลาสุดยอด พาไปดูบอสลับดีไหมไม่เก็บเหรียญชิวๆเลย ง่ายๆ easy easy เก็บเหรียญอะ แน่โดนไปนะ ยิงยิงยิง ยิงเอา โอเค บอสมันน้อยจัง ถ้าเป็นภาคหลักจะมีตัวเห็ดด้วยนะเอ๊ะจะมีตัวเห็ดตัวจิ๋วๆอะ ก็จะมีเจ้าตัวฟ้าๆนี้กระโดด parry ไป สุดยอด อุ้ย เอ้ย โอเค parry parry สุดยอด เดี๋ยวหนึ่งก็จะ parry ได้ประมาณนี้น่าจะไม่ให้ parry อยู่ เอ้ย ถอย กลับมาด้านนี้นะ หลบได้ ได้เรายิงเอื้ออึบหลบได้ แต่ว่าแกโหดมากใช่แกโหดมาก เลือดเหลือหนึ่งเลยเอ้ยหลบไปไงไม่รู้ parry หน่อยแล้วกัน คราวนี้ต้องระวังนะ ไม่ต้องพุ่ง กระโดดมาเจอตัวนี้เราจะปฏิกรณ์ มันจะยังมาได้ บอยบอยก็สู้ง่ายมาก เอ้ยว่าเลยอะ จริงนะเคยเล่นอีกภาคนึงมาก่อน ยิงตัวนี้ก่อนให้มันแหลกก่อน พุ่งมา เพราะว่าหยุดเล่นอะไรกันเลย เราเล่นไปก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีเหรียญให้เก็บเราก็ชนะเปิดทางมาตรงนี้ ส่วนเครื่องบินเหรอมา กลับมาละจะได้ไม่เสียเวลา parry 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 ไม่ parry ไง อันนี้ก็ผมยิง หมอบไปไงหมอบตรงนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนปืนไม่มีปืนให้เปลี่ยน parry ก็ parry ตรงนี้ parry ยากอยู่ คลิปก็จบเพียงนี้นะ